สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง DEAWDEAWFF2 นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map Obby Prison อันนั้นนะครับผมเป็นบอนนี่อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลารอช้า เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ผมขอสัก 5,000 Subscriber นะครับผม ช่วยกดติดตามผมให้ถึง 100,000 sub ด้วยนะครับผม ถ้ากดกันแล้วนั้นดูผมได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนนี่ ต้องขึ้นไปนี้ใช่ไหม อุ้ย พาพวกเราดีดไปที่ไหนนี่ โอ้ กระดูก โอเคนะครับ รอดไปได้สวย พาผมไปไหนเนี่ย นี่เราจะไปขึ้นไปทางไหนนี่ อ๋อ ต้องเอาจอบก่อน ขอบคุณมาก ไปเลยครับ โอเค let's go ทางไหนวะนี่ ไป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  ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเอากล้องไว้ตรงนี้ก่อน หุย หล่นมาที่ไหนเนี่ย โอเค อย่าพลาด นี่ไม่พลาด โอเค สวย หนามนะครับ หนามอะ อุ้ย ผมไม่รู้เนาะ มันจะเป็นกับดักอะ แล้วมันให้โดนยังไง มัน หุยอ๋อ เชือก เข้าใจแล้ว เชือก มันเป็นกับดักเพราะเชือกไง โดนไล่อีกแล้ว อย่านะ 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 โอเค มันไม่คงตามมาแล้ว ทางนี้ใช่ไหม เป็นตรงอะไรนี่ นางเอาไปทางนี้เอง ไป พายเรือไปได้ และยายตรงนี้เป็นอะไร อ๋อ ผมว่าเราต้องกระโดดใช่ไหม ถ้าไม่กระโดดอะไรจะเกิดขึ้นนี่ ลองดู ก็อยากลองดูเนาะคุณผู้ชม โอเคครับมา ถ้าเราโดนใยตรงนี้แล้วเราจะโดน jump scare นะครับ เราจะโดน jump scare อึ๊บ นั่นน่ะ อีกแล้ว มาอันนี้จะพลาดไม่ได้ จะพลาดไม่ได้ อะไรนะ ฮึบ นั่นน่ะ ขี่มา อ๋อ เราต้องอยู่ใกล้ๆ แล้วก็กระโดดใช่ไหม อยู่ใกล้ๆ จึ๊บ เออ สวย สวย จึ๊บ เออ ดี ทำแบบดีๆแล้ว ครั้งสุดท้ายขอไม่พลาด ครั้งสุดท้ายขอไม่พลาด ฮึบ <laughs> ครั้งสุดท้ายไม่พลาด รอดแล้ว ไป ตรงนี้เราต้องทำอะไรต่อนี่ แมงมุมพวกนี้เป็นอะไรเนี่ย ผมว่าเราโดนไม่ได้เนาะ ป้องกันตัวไว้ดีกว่า ถ้าโดนเดี๋ยวจะโดน jump scare อีก เหมือนตอนนั้นน่ะ อุ้ย ตกมาได้ยังไงวะ โดนไม่ได้ โดนไม่ได้ ไม่เชื่อใจ ผมไม่มั่นใจ อย่าตก โอ้ย ต้องไปขึ้นใหม่อีกแล้ว โอ้ย ฮึบ โอเค สวย เล่นแบบนี้แหละ ดีแล้ว อย่าตก โอเค ไปกันเถอะ มันจะพาเราไปไหนนี่ ฮึบ โอ้ย เอาแหละ ไม่ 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 โอ้ และจะรอดแล้วนี่ โอเค สวย สวย ไป ต่อไปให้เราทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว มันจะให้พวกเราไปไหนอะครับคุณผู้ชม อ๋อ เราต้องวิ่งใช่ไหม ดูก่อนดิ โอเค เราต้องวิ่ง ต้องกระโดดด้วย โอ้โห มา ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ดีแล้ว ว้าว เกือบจะได้แล้ว มา เอาใหม่ กระโดดถึง ไม่นะ เย้ ขึ้นบันได ทำไมตกมาตลอดเลย โอเค เดี๋ยวต้องลงก่อน ต้องลงก่อน มันจะให้เราไปไหนตอนนี้ เราต้องไปทางไหน นี่เราต้องลงไปไม่ใช่เหรอ อ๋อ เราเข้าใจแล้ว กับดัก โอเค โอเค ให้เราไปไหนต่อ คงไม่มีใครตามมาเนาะ ผมเข้าใจแล้ว เราต้องหาประตู ทางนี้ โอเค เฮ้ย ส่งผมขึ้นไปไหนนี่ อิสระแล้วใช่ไหม อิสระแล้วเหรอ คืออะไรนี่ โอ้ มาอย่าพลาด อย่าเข้ามาใกล้นะ โอ้ย เกือบโดนอะ โอ้ โอ้ ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ตายแล้ว นี่นะครับ โอเค เหยียบกระดูกเลย โอเค ขึ้นเรือหนี แต่เราจะขึ้น เราจะไปกันยังไงอะ อ๋อ มันออกแล้ว ไป วู้ฮู้ จบ ใช่ไหม โอเคนะครับ ก็จบเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำ OB อะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บายคนดู